แต่ว่าถ้วยชานี่มันไม่จำเป็นจะต้องสมบูรณ์ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์
แต่เราต้องไปเปลี่ยนความเชื่อว่า
แต่ว่ามันมีการใช้สอยว่าไอ้นี่มันใช้สอยตรงนี้
ใช่ไม่ได้กินกันเต็มแก้วถ้าเต็มถ้วย
กัน ถูกแล้วถูกแล้วมันจะไปใส่อะไรเกินตรงนี้ใช่ไหม อันนี้มันมือ อันนี้ใบนี้เราชอบเลยอ่ะอันนี้ดูดินที่เราทดลองดิ ดินอันนี้มันมีเหล็กเยอะ แต่นี่ดินที่เรากำลังจะทำหม้อใบใหญ่
เสียงใสมากพี่
เสียงดี คือหมายความว่าสุกตัวดี
สุกตัวดีอ๋อ
นี่เท่าไหร่อ่ะ1,250
1,250โดยประมาณที่จริง 1,280 ก็ได้
วิชาหลักเลยที่ทำให้เราทำงานแล้ว
อ่า อืม
ได้เนี่ย
ฮะ
วิชาองค์ประกอบนะ
ใช่
อืม
ฮะ
ซึ่งวิชา drawing เนี่ยมันก็วิชา drawing หรือ
อืม
paint เนี่ยมันก็เป็นพื้นฐาน
ครับ
ที่เรากำลังคุยกันใช่ไหม
ฮะ
อืม
แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะมีแตกออกมาเป็น drawing สร้างสรรค์ คือเขียนแบบที่ตาเห็นนะสมมติเขียนอันเนี้ย
อืม
แล้วเอาความรู้สึกตัวเองอะเข้าไปใส่
อืม
มันก็จะเขียนอันนี้ออกมาไม่เป็นอันนี้ละ
อืม
เป็น
อืม
อาจจะใส่สีอื่นเข้าไปในฟอร์มหรือบิดฟอร์มมันอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเราเห็นเด็กที่บางคนที่เป็นอะไรนะ
อืม อ๋อเด็กเด็กพิเศษเด็กพิเศษ
เด็กพิเศษอะเขียนรูปมาบางคนเขียนสวยมากเลยที่ไม่เคยเรียนมา
ฮะ
อืม
แต่เขามีจังหวะอยู่ในหัว
อืม อืม
เขาขยี้ขยี้ยี่เส้นไม่ได้เส้นแบบ
อืม
ไอ้กล้ามเนื้อถูกต้องเลยนะแต่ว่าเขียนออกมาได้ดี เพราะว่า เกิดจากเข้าใจว่าเกิดจากจังหวะที่เขา
อืม
คิดอะ กับ อะไรอะ สมาธิที่เขาทำช่วงนั้นน่ะ
แต่อันนั้นก็คือทักษะนะ
ครับ
เนาะ
ฮะ
แต่มันไม่ได้ถูกสอนบ้างอะ
นั่นก็คือทักษะ
ฮะ
มันเกิดขึ้นมาจาก
แต่ เขาจะมีทักษะของ
ใช่
เขาเองเนาะ
ทำไมเราเอาหลักสูตรเราอะ ไปเทียบกับเด็ก50คนนึกออกไหม
อืม
ครับ
ทำไมอาจารย์ไม่มองว่าเด็กแต่ละคนเป็นยังไง
อืมฮะ
จริงๆจริงๆเขาก็มองนะแต่พอมองปุ๊บเวลาวัดผลเขาเอา
ครับ
อืม
อะไรบางอย่างเข้าไปวัดอะ
อืม
อืม
เรามีแต่ความรู้สึกอยากปั้นแต่ว่า
นี่
มัน
ที่ปั้นมาหนักอึกเลย
อ่า
เพราะว่า
อ่า อ่า
อะไรไม่รู้ยัง
อ่า เรารู้แล้วว่ามนุษย์มันควรเกี่ยวข้องกับอะไร และวิธีการใช้จุดไหนที่มันจะดีอย่างเงี้ย มันมีนะลองยกสองใบนี้ครับ เห็นไหม
แทบจะเท่ากันเลยมั้ง
ใช่ เพราะมันเป็นเรื่องทักษะ เรื่องทักษะวิธีตัดวิธีความฉับพลัน วิธีเข้าใจว่าไอ้ความฉับพลันมันหมายถึงอะไรตรงเนี้ยเนี่ยจากการที่ปั้น เราไม่เอา ฟอร์มเท่าไหร่เราเอาอารมณ์นำอ่ะ นะ บางทีบางใบเราเอาดินเฟี้ยงอ่ะ มันก็เป็นประติมากรรมอ่ะเนาะ
ใช่ เขาเรียกเลยในทฤษฎีองค์ประกอบมันเป็นเรื่อง
อ่า อ่า
ของการซ้ำอะ repeat แบบ
แต่เราก็บอกว่าอันนี้คือรีไซเคิลนะอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วมันเกิดความต่างขึ้นมาคือตรงนี้
ใช่ฟอร์มมัน
ที่มัน ไม่ซ้ำกับอันอื่น
ใช่
มันจะเกิด contrast ขึ้นมาอย่างนี้
แต่เราจะเหน็บดอกไม้หรือจะเอาวางอะไรก็แล้วแต่
ใช่ พวกจัดดอกไม้มาเห็นนะ คงแบบโอ้โหจินตนาการแตก
ใช่
อย่างเงี้ยก็น่าจะจัดดอกไม้ได้เท่อะ
เขา ได้หมดอะได้หมดอะ นี่
<laughs>
เห็นไหม
นี่ดูให้เห็นดอกด้วยนะ
ดูสิ
อืม
ไม่พอเห็นเอาดอกเนี่ยเสียบไว้ตั้งหลายที่
สีมันมหัศจรรย์นะ สีมันมหัศจรรย์นะเนี่ยนี่
ใช่ใช่ สวยเลย